구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โคเรียค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาสวนผักกาดขาวแล้วก็หัวไชเท้านะคะ วันนี้เราจะมาเก็บเอาผักหัวไชเท้าไปทำกิมจิค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลชูซอกนะคะ ก็จะทำกิมจิกันแล้วค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลยค่ะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ยังเล็กอยู่นะคะ ด้านข้างสวนก็จะเป็นต้นข้าวนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเหลืองแล้วนะคะ อีกประมาณเดือนหน้าก็จะเกี่ยวกันแล้วค่ะ ประมาณต้นเดือน 10 นะคะ เขาก็กำหนดวันเกี่ยวกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นจะเห็นว่าต้นของหัวไชเท้านี่จะถี่มากนะคะ เราก็จะมาถอนออกให้มันกว้างนะคะ เพราะว่าพอเวลามันโตมันจะได้หัวใหญ่ๆนะคะ ก็จะถอนออกประมาณ2ต้นนะจะห่างกันประมาณ1คืบนะคะ เพื่อต้องการให้หัวใหญ่ค่ะ วิธีการปลูก ตอนปลูกนั้นแม่จินฮีไม่ได้มาดูนะคะ แม่ย่าแกมาปลูกกับพ่อบ้านนะคะ แกก็มาโรยเป็นแถวเป็นแถวไว้ แล้วก็เก็บไปทำกิมจิ2รอบแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่นะคะ เวลามันโตมันจะใหญ่มากนะคะ หลังจากที่เก็บมาจากสวนเราก็มาทำการซ่อมเอาใบที่ไม่ดีออกนะคะ ใบเหลืองแล้วก็ตัดรากเอาออกให้หมดเลยนะคะ เอาแต่ยอดอ่อนใบดีๆไว้นะคะ เอาไปล้างแล้วก็จะนำไปแช่เกลือค่ะ เพื่อให้ยุบนะคะ ก็แม่ย่ากับพ่อบ้านช่วยกันตัด แต่แม่จินฮีนั้นจะเป็นคนนำเอาไปล้างนะคะ ทำคนละหน้าที่กันจะได้เสร็จเร็วๆค่ะหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินติดอยู่ค่ะ ล้างประมาณ3น้ำค่ะ แล้วค่อยไปแช่น้ำเกลือนะคะ พอใกล้จะถึงเทศกาลนะคะ ก็เตรียมทำกิมจิ ลูกสะใภ้ทุกบ้านก็คงเหนื่อยกันทุกคนนะคะ คือเป็นหน้าที่ของสะใภ้จะต้องเตรียมเครื่องไหว้บรรพบุรุษนะคะ ส่วนผู้ชายนั้นจะไม่มีบทบาทหน้าที่อะไรเลยค่ะ หลังจากที่ล้างผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเกลือเม็ดใหญ่เป็นเกลือทะเลค่ะ เราจะนำมาโรยให้ทั่วผักนะคะ โดยวางผักเป็นชั้นๆ แล้วก็โรยเกลือพอประมาณค่ะ เราจะไม่ใส่เกลือเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักเราเค็มได้นะคะ เรากะพอประมาณค่ะ หลังจากผ่านไป 3 ชั่วโมงนะคะ ผักก็เริ่มยุบค่ะ หลังจากที่ผักเริ่มยุบแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนกลับด้านนะคะ จากเอาด้านบนลงข้างล่างค่ะ เพื่อให้เกลือนั้นซึมเข้าไปในเนื้อผักอย่างทั่วถึงนะคะ
안녕.
ทักทายลูกสาวกำลังไปโรงเรียนค่ะ หลังจากเราโรยเกลือใส่ผักเสร็จแล้วนะคะ ก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เกลือละลายนะคะ
작년에는 이만큼 됐지 뭐, 우리 해는. 응, 응.
หลังจากใส่เกลือแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ รอให้ผักยุบก่อนค่ะ หลังจากที่ยุบลงแล้วนะคะ เราก็จะมาพลิกกลับลงไปข้างล่าง ข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการเตรียมเครื่องปรุงรส เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเราก็ขาดไม่ได้เลยคือต้นหอมนะคะ มีหอมเล็กแล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ของเราปลูกเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็ทำการ ปลอกลอกเอาใบเหลืองออกให้หมดนะคะ เป็นการซ่อมผักค่ะ จากนั้นก็นำมาล้างปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนค่อยนำไปใช้นะคะ ในขณะที่เรากำลังรอผักยุบอยู่นะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันไว้รอเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาต้มน้ำข้าวค่ะ น้ำข้าวนี้ก็เป็นน้ำข้าวที่เราหุงธรรมดานะคะ ต้มให้เปื่อยแล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการน้ำข้าวเราจะใส่แป้งก็ได้นะคะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ เวลาต้มแป้งก็จะไม่นานเท่ากับต้มข้าวนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ต้มจนกว่าข้าวจะสุกแล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ สำหรับกระเทียมเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ ล้างให้สะอาดปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะนำไปปั่นค่ะ อันนี้เป็นน้ำข้าวนะคะ ที่เราต้มแล้วก็กรองแต่น้ำค่ะ เราก็จะปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยนำไปทำ ประมาณ3ชั่วโมงเริ่มยุบแล้วค่ะ ยุบเหลือนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างค่ะ นำไปล้างแล้วค่อยมาปรุงรสนะคะ ค่ะสำหรับผักที่เราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ก็เริ่มยุบ แล้วเราก็นำมาล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบนี้ก็ล้างประมาณ 3-4 น้ำนะคะ เพื่อเอาน้ำความเค็มของเกลือออก แล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อน ถึงจะนำมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ วันนี้เราเก็บเอาพริกสดในข้างบ้านนี้นะคะ เราก็เอาเมล็ดออกก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาปั่น
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันเละ
ให้ละเอียดนะคะ
เติมน้ำเราเอาน้ำ ต้มข้าวนะคะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ
สำหรับกระเทียมเราก็จะนำมา ปั่นรวมกันด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำเมชินนะคะ น้ำผลไม้ดองค่ะ ออกรสเปรี้ยวหวานค่ะ ใส่น้ำผลไม้ดองเมชิน1ถ้วยค่ะ
ข้าว
ตามด้วยแอคจอดนะคะ หรือว่าน้ำปลาเกาหลีค่ะ แอคจอดทำจากน้ำปลานะคะ
โอ้มันก็บาง
ครึ่งถ้วยค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ กุ้งแช่เกลือลงไปด้วยนะคะ กุ้งแช่เกลือนี่ก็คล้ายๆกับน้ำปลาร้า
อันนี้
น้ำปลาร้าบ้านเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยสไปรท์เพื่อให้ซาบซ่านะคะ
คือขอบ ใส่เลย สับสา
สำหรับวิธีการปรุงอาหารของพวกเราก็เป็นแบบโบราณนะคะ
มาโกโกโก้ จ้ากับแม่
พวกคุณยาย แกจะใช้มือแบบว่า ลงคนเลยนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ อันนี้เป็นดีน้ำตาลนะคะ ก็ใส่พอประมาณค่ะ
ขิง
ตามด้วยน้ำตาลค่ะ
ขิง กับปลาค่ะ หลังจากผักเราสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ค่อยนำมาลงคนใส่กับเครื่องปรุงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเอาเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทผสมกับผักที่เราล้างสะเด็ดน้ำเมื่อกี้ค่ะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยบรรจุใส่ภาชนะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ หลังจากผ่านไป 1-2 วันก็จะมีรสเปรี้ยว ค่อยนำเข้าตู้เย็นนะคะ ก็เก็บไว้ทานได้นานๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกรรมวิธีในการทำกิมจิยอนหมูกิมจินะคะ หรือว่าอันทาลีก็ได้ค่ะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตู้เย็นเก็บไว้ทานต่อไปค่ะ อร่อยมาก